นี่เห็ดหน้าดำหน้าแดงออกเป็นพืชเลยนะครับประเดิมเห็ดหน้าดำหน้าแลเลยครับผม เพราะว่าเห็ดนี่ก็คือเป็นปฐมฤกษ์นะครับ ยกแรกแหกหมานนะครับหมานไปก้อนนะครับผม เอาดึงงัดดึงงัดดึงโอ้โหมีเบี้ยน้อยมันพร้อมนะครับเด้อนี่ เอาไว้มันไม่ใหญ่มือหนานะครับ นี่เอาไว้ก้อนนะครับเนาะ เอาเอาดอกใหญ่มันครับโอ้จัดไปมีเลือกสิทธิ์เลือกนะครับมีสิทธิ์เลือกนะครับ นี่มันแม่นเห็ดบ่ ดอกนี่แม่ มันคือดอกใหญ่ดอกเปแท้ แม่นเห็ดบ่ เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่ นี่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  <laughs> เห็นบ่ครับ เห็ดเผิงนะครับเด้อเห็ดเผิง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 ท้ามนะครับ โอ้โหเอาโอ้โดนอันนี้ขูดครับ งาไม่ขูด เอาหนึ่งสองงัดหนึ่งสองงัดนะครับอึด โอ้ออกมาแล้วนะครับ เป็นไงครับสภาพ ใส่ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โห หลอดหูหลอดตาคนมาแดงเลยครับเบิ่งเบิ่งสภาพอันหญ้านะครับโอ้ย มันหกปานนี้นะครับเสือหยอนมันหลอดมาได้นะครับจัดไปปาดมาเบิ่งเห็ดเผิงดอกนี้นะครับ ออกแบบ แนวนอนนะครับ ออกตั้งบ่ได้นะครับมันออกตั้งนี่คนสิเห็น <laughs> โอ้ ต้องออกแบบ แนวนอนนะครับออกแบบทะแยงนะครับ แล้วก็เบิ่งเงามันนะครับเด้อ เบิ่งเงามัน โอ้ยนะครับ ก่อนซ้อนเด้นะครับพูด ป๊าดแต่ว่าโอ้ เรียบร้อยแล้วครับ ดอกใหญ่แท้ครับ พูดนะครับโอ้ยพูด สุดๆบ่ครับ ความใหญ่ความอลังการนะครับ เอาจัดไปนะครับดอกใหญ่ๆอ้นต้นเลยครับเบิ่งหากเบิ่งเงามันนะครับ พูด ป๊าดสุดๆเลยครับดอกนี่ หาเห็ดเฮาบ่ต้องฟ้าวนะครับก้มเบิ่งหัวโปรตีนเจ้าของนะครับ <laughs> ไปเบิ่งหัวโปรตีนคนอื่นบ่ได้นะครับต้องเบิ่งหัวโปรตีนเจ้าของนะครับเนี่ยเป็นจังได เป็นจังได บอกแล้วตัวเป็นจังได อ่าเบิ่งครับอุ้ยสีคือกันกับใบไม้นะครับ อืมคันคันมันสีแดงก็เจ้าก็สิเอาไปกินหมดแหละครับ <laughs> อันนี้มันสีกันกับใบไม้นะครับเนาะ เอา หนึ่งสองอึดหนึ่งสองอึดโอ้โหนะครับดังควกเลยนะครับเบิ่ง พูดอ่ะ ใหญ่บ่ครับ ดอกนี่ก็สิสองคำหมดแล้วครับคำเดียวเกินพอแล้วนะครับสองคำขึ้นไปนะครับคำเดียวไม่พอนะครับ จัดไป ปาดนี่มันดงเห็ดเผิงบ่นี่แม่ ดงเห็ดเผิงบ่ พูดอ่ะปาดเกิด พูดอ่ะเบิ่งสิไงให้เบิ่งเด้อพูดอ่ะ ป๊าดสองดอกนะครับนี่ มีดอกที่สามบ่ ดอกที่สามที่สี่นะครับป๊าดสี่ดอกครับผม ปัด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 อันนี้เดแมนบ่นี่ทะลุมิติออกมานี่ นี่แม่ ทะลุมิติออกมานี่แม่ แมนเสยนะครับป๊าดสี่ดอกห้าดอกนะครับดอกนี้ทะลุมิติออกมาได้ใส่หนอ สุดๆไปเลยครับโอ้ มันมานะครับห้าดอกครับ ออกเป็นหมู่เป็นจุ่มเป็นพวกเลยนะครับโอ้ยนะครับ สุดๆอีหลีครับ อึ๊บอ่าหนึ่งดอกนะครับ โอ้โหดอกละสองคำนะครับ สุดๆเลยนะครับ ดอกที่สองนะครับ อึด นี่ดอกที่สองนะครับ นี่ดอกที่สามนะครับ ปึ๊ดนะครับโอ้โหนะครับ ดอกที่สามครับ ดอกที่สี่นะครับ ปึ๊ดนะครับโอ้ยดอกที่สี่ พูดอ่ะ ป๊าดสี่ดอกสี่คำสี่แกงเลยนะครับ เอาดอกที่ห้านะครับดอกนี้ทะลุมิตินะครับ โอ้โหสุดๆไปเลยครับ หนึ่งสองอึดหนึ่งสองอึด หนึ่งสองอึดหนึ่งสองอึดนะครับโอ้โหนะครับ โอ้โห สุดๆไปเลยนะครับออกถึง เงาถึงโคนมันเลยนะครับเบิ้ง ป๊าดสุดๆจริงๆนะครับขอบอกเลยนะครับแต้มงามๆสุดๆเลยครับ บอกแล้วนะครับเบิ้งหัวโปรตีนเจ้าของนะครับโอ้โห นี่ครับใช่หรือไม่ใช่ครับ ขันบ่แมนนี่คือว่าลาออกนะครับลาออกจากการหาเห็ดนะครับ <laughs> โอ้โหนะครับสำนวยไข่นะครับโอ้โหสุดๆเลยนะครับ เป็นไงครับอุยุอะยะนะครับโอ้โหเห็ดเผิงทามนะครับดอกซ้ำนี่นะครับดอก กำลังแกงแซ่บนะครับ หวานจวกเลยนะครับผม เอาหนึ่งสองงัดหนึ่งสองงัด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 นะครับโอ้โห หากมันบ่เลิกบันไดนะครับ เป็นไงครับดอกงามๆดอกละสองคำนะครับคำตาตีไปเลยนะครับผม มาเบิ่งเห็ดเฮาครับที่หามาได้นะครับโอ้ยนะครับ อ่อนซ้อนเด้นะครับ หลายคักหลายแน่นะครับสุดๆเลยมีแต่งามๆเลยนะครับผมจัดไป